ขอบคุณสำหรับท่านนายกสมานนะคะ สุธรรมาภิวัฒน์ขอบคุณสำหรับพี่ๆจากฝ่ายปกครองขอบคุณผู้นำท้องถิ่นท้องที่ พี่น้องทุกท่านนะคะ
ลืมใจจังมาเจอแม่ห่างมาจังเล็บตาตอนนั้นนาอายุเอาไว้ไม่เกิน22หน้าตาท่าทางกะเทแถมมีเสน่ห์เป็นลูกน้องมองเดินไปเดินรองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงจ้า
จากกระเจ้าพิมพ์ใจบอกใจก็ดูอวบอัดมือไฟก็ไล่ไปล้านหน้าไฟหน้าฟันหัวบันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์เทกว่าสาวๆนักเรียนบอก
แม่ห้างอย่างเจ้านักปัสสาวนักเรียนมอ
ละโอน้องอายจนต่อให้เจ้าจังสาวแม่ห่างคนงามทั้งไม่เคยและเคยมีแฟนจากตั้งไม่ธรรมดานางคืนแล้วละนางนั้นคือเคยแป๋วเคยฟันก็บอกว่าละเป็นปัญหามันพยายามใจไว้ก็บอกฟังให้น้องเคยอายวังสื่อแม่ห่างคนไทยสบายใจแค่เพียงแค่ไกลแค่พูดแค่คุยว่าสีสีไม่ชอบไปดูอยากพูดจริงน้องเนื้อเย็นถึงเป็นแม่ห้างถึงมองในห้างถึงกระเพาะประสบการณ์จะคงพอต่อปีในน้องก็เลยนิยม
นายมนายมและพี่หิวมายม
อยากแลอยากคุณอยากลองอยากจองผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นสังคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีนักกี้มันมาบอกเป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาผ่านมาบอกมีปัญหายังเลย
เอ๊ะ อับเผยโอ้สาวเฮ้ยนางนี่นางอีดีนี่เดือสมปากกาแล้วนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะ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 เคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะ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 เคยถึงเจาะต้นไม่เอามาอะไรขึ้นก็ตามตามตามมันบอกฟังกาสร้างมันบอกฟังจังก็เธอได้น้องเอาพี่อยากพบชีวิตกับแม่ฮะ สแล
กินแก้วลาแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับคุณแม่นะคะขอบคุณสำหรับพี่สาวนะคะ
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักที่เวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันแล้ว ชั่วโมงกับเดียวเดียว ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด กิ่งแก้วบอก นักร้องนางรำนักดนตรี
ลาแล้วจ้า
เวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบมา
ไว้มีโอกาสจะเจอกันใหม่นะคะ
ลา ลา ลา
ยังไงขอบคุณสำหรับน้ำใจไมตรีสำหรับพี่น้องทุกท่าน
ลา ลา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  ลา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 กิ่งแก้วขอ ลา
สำหรับค่ำคืนนี้พวกเราทีมงานกิ่งแก้วโคราชต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกนะคะสมานสุธรรมาภิวัฒน์ขอบคุณสำหรับ ผู้บริหารนะคะทุกๆส่วนทุกๆฝ่ายนะคะคณะปกครองผมได้พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลพี่น้องชาวอำเภอโนนทองทุกท่านไว้โอกาสจะเจอกันใหม่สำหรับปีใหม่ที่จะมาถึงขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านสวัสดีค่ะ